เย้เย้เย้ ธิดาพรชาวคูเวียง เย้เย้เย้ หนูชื่อธิดาพรนามสกุลคือชาวคูเวียงหนูไม่ชื่อเล่นว่าหนูรัตน์อายุยี่สิบห้าปีแล้วมีคนว่าหนูเป็นจะท้อยหนูบอกไม่ได้เป็นจะท้อยไม่เชื่อไปถามคุณพ่อคุณแม่ไม่เชื่อมาดูไม่จีไม่จีจีหนูจะจะได้เลยเลยเจ หนูชอบเลยสดได้เอฟตี ลุงบอกให้เมมเบอร์ว่าเป้าเป้าหนูก็เลยท้าแวแมวในมันไม่มีวันมีความรักกันไม่ได้อย่าเอามันมาเจ็บมาเจ็บฟ้าเสียไฟหนูระดับงานกินขาบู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 กินหมูจะทากินต้มยำกุ้งเล่นละครเป็นนางเอกสลับรางมีชื่อว่าตะวัน ตะวันส่องฟ้ามันจะมามาเอารางจะเอารางกลับขึ้นไป
ไม่ให้
อีฟ้าจำไว้ไม่ได้ทอง มีคนคอมเมนต์ว่าน้องหนูรัดเหมือนทองแต่หนูไม่ได้ทองแค่กินยา ถ้าไม่เขาไม่ดูไม่ต้องมืออ่านไปเลยค่ะเลิกปลอมอีกควาย เย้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  ราปะปาปะปาปะปา เลิกปลอมอีกควาย ราปะปาปะปาปะปา